DZee Gamer ภูมิใจเสนอ All Star Tower Defense Series มหากาพย์รวมทีมอนิเมะเกรียน ถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มได้ เมื่อไม่นานมานี้ผมก็ได้ยินข่าวข่าวนะครับว่ามี Star Pass ใหม่มา แถมตัวที่อยู่ในนั้นก็มีตัวโหดด้วย นั่นก็คือราชาโจรสลัดโรเจอร์ และเจ้าหนวดขาวตอนหนุ่ม ซึ่งบอกเลยว่าพลังของพวกพี่แกนี่โคตรอลังการงานสร้างมากเลย และในคลิปนี้ผมก็จะลองทำโรเจอร์แบบ ร้อย ตัวกันดู ว่าพี่แกจะสอบผ่านและทำคอมเราค้างได้หรือไม่ และถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลย เริ่มคลิปมาเราก็จะมาอยู่กับเจ้า DZee ขยี้ส้นตีน ที่พี่แกใส่หนวดเหมือนพี่โรเจอร์เป๊ะๆล่าเลยใช่ไหมล่ะมึงซึ่งก่อนที่เราจะไปเกียนกัน เจ้าซีก็ได้มาดูตัวน้อยในตัวสักหน่อย ว่าเรามีตัวอะไรเจ๋งๆมาหรือเปล่า ซึ่งมันก็มีเจ้าสฟิงค์กิงกล่องแก้วอยู่ตัวหนึ่งว่าเต้มันชื่ออะไรล่ะครับเนี่ย ที่เมื่อเราใส่มันลงไป เราก็จะมีแสงอย่างกับซุปเปอร์ไซย่าด้วยล่ะครับอ้าวสุดยอดกล้วยทอดสร้างทงแถมไอ้ตัวนี้มันก็ต้องใช้เงินวางถึงหนึ่งแสนเจ้าซีก็เลยคิดว่ามันคงร่อยแน่ๆเลย และเราก็ได้จากการอัพกระหน่ำให้กับพี่แกไป จนเวลนี่ขึ้นมาเยอะแยะเลยล่ะครับ และเมื่อเราเตรียมการทุกๆอย่างเสร็จเราก็ได้เห็นอะไรแวบๆว่ามีคนที่ได้โรเจอร์มาแล้ว แถมที่บ่าของพี่แกก็มีบิ๊กมัมอีกคนด้วยล่ะครับ มึงจะโหดไปไหนล่ะครับเนี่ยว่าแล้วเราก็ได้ลงเข้าไปในโหมดอิน และมันก็มีคนตามเรามาด้วย จากนั้นเจ้า DZee ก็ได้โผล่มาที่ด่านไก่ย่างในตำนานทันทีโอ้โหแซงพุ่งกระฉูดกันไปเลย ว่าแล้วผมก็ได้เริ่มวางทีมงานสร้างตังของเราลงไป และหลังจากที่เราหายจากเกมนี้ไปนานแสนนาน ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่ามีปุ่มเร่งความเร็วแล้วด้วย แต่พี่แกก็มี quest ง่ายๆให้เราทำด้วยล่ะครับ และแล้วเมื่อพวกมันวิ่งผ่านมาจนถึงหน้าเมืองของเราทำให้พี่โรเจอร์พระเอกของเราในคลิปนี้ก็ได้ออกโรงกันแล้ว ซึ่งเพื่อนของเราก็ได้บอกนะครับ ว่าพี่แกน่ะใช้เงินวางแค่ห้าร้อยเท่านั้นแถมมันก็สามารถตีตัวแอร์ได้อีกด้วยโหดจริงเลยพี่แก เจ้า DZee ก็ได้อัพพวกฟาร์มตังต่อไปเรื่อยๆ และได้มาดูพี่โรเจอร์สุดโหดของเรากันต่อไป เอาว่าหนวดฉันมันก็เหมือนโรเจอร์จริงๆเลยนะเนี่ย ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นศึกของเจ้าไททันปะทะกับราชาโจรสลัดไรงี้ และแล้วพี่โรเจอร์ของเราก็มี skill ที่เปลี่ยนไป ที่มันโคตรเท่และสวยงามมากๆเลยล่ะครับ จากนั้นมาถึง wave ที่ สิบห้า เจ้าซีก็ได้รับมอบหมายจากเพื่อนให้เป็นตัว slow ผมก็เลยมาวางเจ้าอิจิโกะลงไปก่อน แต่เราก็ยังไม่ได้อัพมันนะนะ เพราะว่าเรานั้นตั้งใจจะอัพพวกฟาร์มตังให้ max ก่อนนะครับ นี่โรเจอร์
ว่าไงน้องบ่าว
ผมหน้าหนวดเหมือนพี่เลยอ่ะ ดีสิ
ขอว่าคนมีหนวดมักหล่อเสมอนะ
อ้าวเฉียบ และแล้วพี่โรเจอร์ก็ได้โชว์ skill ใหม่กันอีกครั้งแถม skill นี้มันก็เวอร์วังอลังการมากๆเลยล่ะครับ นี่ขนาดยังอัพไม่เต็มอะนะ damage ก็ปาไปเป็นแสนๆแล้วหรอวะเนี่ย และตอนนี้นะครับ ไอ้โรเจอร์ ดูดิ skill สวยมาก oh my god ร้อยร้อยเลย อยากได้มาก <laughs> แต่เพิ่งนับหนึ่งใหม่อะเนี่ยชิบหาย เจ้า DZee ก็ได้ยืนรอทีมงานฟาร์มตังและรับชมความอลังการของพี่โรเจอร์กันต่อไป และแล้วเมื่อมาถึง wave ที่ ยี่สิบสอง พี่แกก็จัดการ up ให้กับทีมงานอิจิโกะเพื่อที่จะเริ่ม slow พวกมอนกันแล้ว และตอนนี้ใจกลางของ map หนึ่งในคนที่เข้ามากับเราก็ได้สร้างเจมิกาสาวไว้ด้วยล่ะครับน่าว่าร้อยแน่เลยเจ๊แก แถมตอนนี้เพื่อนของเราก็ได้สร้างโรเจอร์เพิ่มเข้าไป จนครบทั้ง แปด ตัวกันเลย จากนั้นเจ้า DZee ก็ได้วางเจ้ามีฮอกเอาไว้ที่กลาง map และเราก็ได้มาวางตัวตึงของเรากันดูบ้าง นั่นก็คือเจ้าสฟิงแอปเบลสีชมพูนั่นเอง ซึ่งระยะของพี่แกก็กว้างใช้ได้เลยนะครับ แต่มึงใช้เงินวางถึงหนึ่งแสนกันเลยเหรอแพงชิบหายเลย และเจ้า DZee กัน up พี่แกจน max และ damage ของมันก็แรงใช้ได้เลย แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่เจ้าชมพูมันตีช้าไปนิดนึง และที่ใกล้ๆกับโรเจอร์ เพื่อนของเราก็ได้วางเจ้าบิ๊กมัมลงไปด้วยนะครับ มันมาจากไหนอะไรยังไงวะตัวนี้เนี่ย ใครรู้เม้นด้วยนะ ซึ่งตอนนี้เพื่อนของเราก็ได้วางเจ้าแม่ใหญ่บิ๊กมัมไปแล้วนะครับ เอ้มันล่อลิ้นนะ <laughs> มันแลบลิ้นอยู่เลยนะ ส่วนเราก็ระวางนี่เจ้าเหมียวม่วงเอาไปไปแล้วนะผมไม่รู้ว่าจะเจ๋งหรือเปล่าตัวนี้ damage สามล้านห้าโจมตีสิบวินะครับก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ และที่สำคัญก็คือนี่ พี่หนวดเหมือนกับเราเลยนะก็คือโรเจอร์นั่นเอง ราชาโจรสลัดนะ จากนั้นเจ้าซีของเราก็ได้ยืนรอ wave ไปทีละ wave และได้ดูความว่าวังในการโจมตีจากทีมงานของเราไปด้วย และแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปนานมาก จนมาถึง wave ที่ สี่สิบเก้า เจ้า DZee ก็ได้มาวางเจ้ามาดาระลงไป เพื่อช่วย up damage ของเราไปอีกแรงละครับ ซึ่งตอนนี้ damage ของเราก็นำริ้วอยู่คนเดียวเลย แต่เดี๋ยวคงมีคนแซงเลยนะ แต่ผมก็คิดนะครับว่าเราคงไม่ใช่คนมี damage ที่สูงที่สุดหรอก แต่เพราะว่าทีมงานของเราน่าจะมีระยะไกลที่สุดเท่านั้นเอง และในรอบที่ หกสิบสาม ผมก็ได้วางเจ้าชมพูของเราเพิ่มเข้าไป และได้มาพลังให้กับเจ้าใต้เหยี่ยวมีฮอกของเรากันต่อนะครับ จากนั้นเราก็รอมาถึงรอบที่ แปดสิบ ไอ้พวกมอนมันก็เริ่มที่จะอึดขึ้นเยอะ แต่ทีมงานของเราก็ยังรับมือมันได้อย่างสบาย แถมพี่โรเจอร์ของเราก็โคตรกระหน่ำมากเลยนี่ และแล้วในรอบที่ แปดสิบเก้า พวกมอนมันก็เริ่มผ่านตรงกลางของ map เรามาได้แล้วเว้ย เราก็เลยรีบสร้างใน up ตัวต่างๆเพิ่มเข้าไปอีก ซึ่งผมก็เพิ่งมารู้นะครับว่าเจ้าบิ๊กมัมมันสามารถย้อนเวลาได้ด้วย เราก็ได้ต้านพวกมันเอาไว้จนมาถึงรอบที่ เก้าสิบสาม แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เราเริ่มที่จะไม่ไหวแล้วล่ะครับ และแล้วพวกเรานั้นก็แพ้พวกมันไปใน wave นี้เลย คิดไปสิครับพี่น้องครับ และเมื่อออกมายัง map กลาง ผมก็ได้เจอพี่โรเจอร์อีกคนด้วยแหละ จากนั้นผมก็ได้รับ gem จาก quest และเจ้าซีก็ได้มาดู Star Pass ของเรา ที่มันเพิ่งจะขึ้นขั้นที่ สอง เท่านั้นเอง แม่งเหลืออีกตั้งเยอะเลยนะครับเนี่ย จากนั้นเจ้า DZee ก็ได้รวบรวมทีมงานเกรียนส้นตีนของเรากันอีกครั้ง เพราะว่าเราอยากไปลงใน story กันดูบ้าง และพี่แกก็ได้มาเปลี่ยนตัวละครนิดหน่อย และเราก็ได้ลงในด่านที่ ยี่สิบสอง phase ที่ สอง กันต่อเลยล่ะครับ แต่แล้วเราก็ได้มาเจอกับอะไรดีๆบางอย่างด้วยละเว้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ชุด <laughs> ชุดส้นตีนเลยครับเนี่ย จากนั้นเราก็ได้โผล่มายัง map story และพี่แกก็เริ่มวางทีมงานฟาร์มตังกันต่อเลย ซึ่งขอบอกตรงๆเลยนะครับว่าใน story นี้ ผมก็ให้พี่โรเจอร์และคนอื่นๆแบกกันอย่างเดียวเลยนี่ แบกกันลังฮักกันไปเลย ซึ่งเจ้าซีก็ได้วางเจ้าอูซุยเอาไว้สักตัวเผื่อว่าจะมีตัวไหนเล็ดรอดมาจากคนอื่นๆมาได้ผมก็ได้อัพทีมงานฟาร์มตามของเรากันต่อไปและมันก็ผ่านไปเร็วมากๆจนมาถึงรอบที่สิบเพื่อนของเรามันก็เริ่มออกโชว์ฟอร์มกันแล้วและเจ้า DZee ก็ได้มาวางเจ้าหนวดดำเอาไว้เพื่อช่วย slow พวกมันไปอีกแรงด้วยและในตอนนี้มันก็มีคนสร้างเจ้าผมยาวเอาไว้ด้วยล่ะครับมันคือตัวอะไรจากอนิเมะเรื่องอะไรล่ะครับเนี่ยใครรู้เม้นด้วยนะแต่แค่นั้นมันก็ยังไม่พอพี่เอเรนพีเสดิร์ดเยเกอร์ก็ได้โผล่มากันอีกจนพวกมอนที่โดนเหยียบตายหาไปเยอะเลยแถมอีเวนต์ของเรามันก็ขึ้นไปแบบรัวๆด้วยและไอ้บอสหน้าส้นตีนของมันก็ได้โผล่มาซึ่งเลือดของพี่แกก็ปาไปร้อยล้านกันเลยทีเดียวตอนนี้ไอ้บอสสองตัวมันก็กำลังจะปะทะกันแล้วเดี๋ยวมันก็จะโซเดมาคอมกันตรงนี้ มามายืนดูว่ามันโซเดมาคอมกันหรือเปล่าจูบจูบแล้วเออ ฟินเฟอร์แต่ขอบอกเลยละครับว่าถึงเลือดจะเยอะขนาดไหนมันก็ยังไม่ขนามือพี่โรเจอร์ของเราเลยสักนิดเพราะว่าพี่แกนั้นโหดมากๆเลยอะไรดักและเราก็ได้เหลือไปดูแล้วเว้ยว่า damage ของเรานั้นกากมากๆเลยแม่งหลักล้านกันหลักพันล้านเลยเลยเนาะกากเหลือหลายเลยมึงและแล้วในที่สุดเราก็ผ่าน story นี้มาอย่างง่ายดายเลยล่ะครับและเมื่อออกมายัง map กลางผมก็ได้เช็ค Star Pass ดูซึ่งตอนนี้เราก็ขึ้นมาเป็นขั้นที่สามกันแล้วนี้จากนั้นเราก็ได้จัดทีมงานของเรากันมาอีกครั้งแต่ผมก็ได้มาลองดูใน summon กันสักหน่อยแต่ตอนนี้มันก็ยังไม่มีตัวอะไรที่เราต้องการเลยให้ว่าแต่ชุดพี่แกเท่จังเลยนะครับเนี่ยจากนั้นเจ้า DZee และทีมงานส้นตีนของเราก็ได้เข้ามายังโหมดอินและเราก็ได้ warp ไปยัง map ไก่ย่างในตำนานอีกครั้งทันทีและตอนแรกๆก็เหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือเจ้า DZee ก็จะวางทีมงานฟาร์มตังของเราลงไปและแล้วเมื่อผ่านไปสักพักเราก็ได้มาเจอกับเจ้ามังกรด้วยแหละและในรอบนี้ทีมงานของเราก็ได้วางโรเจอร์ไว้เหมือนเดิมเพราะว่าพี่แกนั้นใช้เงินวางแบบถูกมากๆเลยแหละซึ่งในการลงดันครั้งนี้ผมก็ได้กด speed คูณสองตั้งแต่ต้นกันเลยเพราะว่าเราจะทำเวลาในการลงดันสักหน่อยนะฮะเจ้า DZee และคนอื่นก็ได้ฟาร์มตังกันต่อไปและดูเหมือนว่ารอบนี้มันก็มีคนพาอิจิโกะมาด้วยแต่เราก็ได้มาวางพี่แกเพิ่มเข้าไปเอาให้ slow กับทั่ว map กันไปเลยนี่ตอนนี้มีทีมงานของเราได้วางเจ้าอิจิโกะเอาไว้แล้วนะส่วนเรานี่มาวางต่อมาเลยเราต้องวางให้เยอะๆนะเพื่อที่จะ slow motion นะเผื่อมีตัวไหนหลุดไปได้นะเอาไว้เต็ม map กันไปเลยนี่ และเมื่อวางเสร็จเจ้าซีก็ได้อัพให้กับมันกันต่อเพื่อว่าเราจะลืมนะฮะและแล้วเราก็ได้เริ่มวางเจ้าสฟิงค์ตัวตึงของเราลงไปและเพื่อนของเราก็ได้มาบอกครับว่าไอ้หน้าจืดตัวนี้มันก็คือตัว Star Pass ในครั้งที่แล้วนั่นเองว่าแต่มันชื่ออะไรวะเฮ้ยและเมื่อถึงรอบที่สามสิบนิดๆเราก็ได้เริ่มวางทีมงานโจมตีลงไปเพื่อฟาร์ม damage กันบ้างนะครับซึ่งตัวโจมตีหลักๆของเราก็เหมือนเดิมนั่นแหละมาดาราเจ้าสฟิงค์และเจ้าบีฮอกของเรานั่นเองและจากการที่เรากดแบบคูณสองไปมันก็ทำให้แต่ละ wave นี่ผ่านไปเร็วมากๆจนในที่สุดอีเวนต์ของเรามันก็ครบทำให้เราสามารถกดรับของขวัญมาได้ด้วยล่ะนี่และแล้วเราก็ได้มาถึง wave ที่แปดสิบกันอีกครั้งและรอบนี้ผมก็หวังนิดๆนะครับว่าเราจะอัดพวกมอนจนถึง wave หนึ่งร้อยให้ได้ผมและทีมงานก็ยังกระหน่ำใส่พวกมันต่อไปเรื่อยๆและพลังของพี่โรเจอร์ก็สุดยอดกล้วยทอดเหมือนเดิมจากนั้นเมื่อถึง wave ที่แปดสิบห้าเราก็ได้ปิดการ skip wave เพราะว่าเราจะเริ่มอัดพวกมันไปทีละ wave กันแล้วนะครับอ้าวสีแดงกระฉุดมากเลยอีดอกผมก็ได้ต้านพวกมันเอาไว้จนมาถึงรอบที่เก้าสิบได้สำเร็จและดูเหมือนว่าพวกมันยังไปไม่ถึงไหนกันเลยและแล้วเราก็อยากที่จะลองอะไรแผลงๆกันดูบ้างนะเว้ย โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นอะไรแผลงๆดูบ้างนะผมเราจะเปิดนี่เอาไปให้หายไปเลยไหนดูซิ โอ้โห โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ my god กระตุกกระตุกเดี๋ยว <laughs> คอมกูจะระเบิดไหมเนี่ยโลก่อนโลก่อนโอ้โห โอ้โห <laughs> ไม่น่าเล่นเลยกู เจ้า DZee และทีมงานก็ได้ต้านพวกมันเอาไว้เรื่อยๆและได้อัพพลังให้กับทีมงานตัวน้อยของเรากันต่อไปจนดูเหมือนว่าเราจะเข้าใกล้ wave ที่หนึ่งร้อยกันแล้วและทีมงานของเราก็ยังถึงพอใช้ได้จนในที่สุดเราก็มาถึง wave ที่หนึ่งร้อยตามที่เราต้องการได้แล้วละเว้ยเฮ้ยซึ่งเราก็ต้านมันเอาไว้แบบสุดๆแต่สุดท้ายบ้านของเราก็มาแตกในรอบที่หนึ่งร้อยสามแล้วครับ ในที่สุดกูก็เกินหนึ่งร้อยได้สักทีเนาะและเมื่อออกมายัง map กลางผมก็ขอเพื่อนของเราละครับว่าเราไปทำโรเจอร์แบบหนึ่งร้อยตัวกันดูดีกว่าทำให้เจ้าซีกับเพื่อนของเขาได้เข้ามายังโหมดอินและได้ว้าไปยัง map training ทันทีผมก็ได้ระวางเจ้าหมวกคนหนึ่งไปซึ่งตอนนี้เราก็เพิ่งได้มาเมื่อไม่นานมานี้นะครับแต่พี่แกก็กล้ากันเนาะจากนั้นเจ้าซีก็ได้ขอให้น้องที่เข้ามาด้วยกันเริ่มวางพี่โรเจอร์ลงไปหนึ่งร้อยตัวกันเลยส่วนผมก็รับหน้าที่ไปกดค่าพลังของเจ้าบอสเพื่อที่เราจะดูนะครับว่าพี่โรเจอร์มันเจ๋งจริงหรือเปล่าเนี่ยโดยในทีแรกผมก็เริ่มด้วย เอช พี หนึ่งล้านกันนะครับและแล้วเจ้าพวกบอสมันก็โผล่มาเลยเอาละครับตอนนี้ทีมงานโรเจอร์ของเรานะเพื่อนของเราก็น่าจะวางกันครบแล้วนะนะครับตอนนี้ยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับมอนเลือดหนึ่งล้านก็น่าจะสบายบรือมากนะครับ เพราะว่าโจมตีแค่ห้าวิเท่านั้นนะครับผมโอเคแรกๆมันก็จะไม่ค่อยกระหน่ำสักเท่าไหร่นะครับ skill แรกของมันแค่พุ่งๆไปแค่นั้นเองนะครับผมโอเคครับสบายบรือมากหนึ่งล้านและพวกมันก็ตายห่าไปอย่างง่ายได้จากนั้นเราก็มาเพิ่มเลือดของเจ้าบอสเป็นสามล้านและได้เรียกพวกมันออกมาอีกครั้งกันเลยล่ะครับเฮ้ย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  ไม่แน่นะเว้ยเรียบร้อยโดนทีเดียวจอดเลยและเมื่อผ่านรอบนี้ได้อย่างสบายผมก็ขอช่วยให้น้องแกอัพค่าพลังของพี่โรเจอร์ให้ max ทุกๆตัวสู้ๆนะครับน้องบ่าวส่วนผมก็อัพค่าพลังของเจ้าบอสให้เป็นหนึ่งร้อยล้านกันดูเลยและเราก็จัดการเรียกมันมาทันทีแต่ขณะตอนนี้พี่แกก็ยังอัพไม่ max ทุกๆตัวนะครับแต่บอสของมันก็หายไปในพริบตากันเลยบอสหายไปในพริบตาบ้าบอจากนั้นผมก็ได้กดอัพกระหน่ำจนเลือดของเจ้าบอสมาถึง หนึ่งพัน ล้านกันเลยล่ะครับตอนนี้นะผมเราก็อัพ เอช พี ของบอสนะฮะให้ถึง หนึ่งพัน ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราขอ spawn มาก่อนเลยหนึ่งตัวนะเพื่อนของเราก็ยังอัพไม่เสร็จเลยเนาะ จัดไปดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับโอ้ สุดยอดเลือดของมันจะขิดกันแล้วนี่เหลืออยู่สี่ร้อยกว่าล้านแล้วนะครับอือเรียบร้อยแตกไปสิ มึงจะโหดเกินไปแล้วเนี่ย <laughs> และแค่นั้นยังไม่พอเจ้าซีก็อัพเลือดของมันเป็น สองพัน ล้านกันต่อเลยและถ้าพี่โรเจอร์จัดการพวกมันได้อย่างสบายแสดงว่าราชาโจรสลัดของเราจะผ่านการสอบของ DZee ได้อย่างฉลุยเลยล่ะครับว่าแล้วเมื่อเราอัพเลือดของเจ้าบอสเซตเพื่อนของเราอัพโรเจอร์เสร็จแล้วเหมือนกันจากนั้นความมันก็ได้เริ่มขึ้นเลยละเว้ยโอเคครับผมตอนนี้นะฮะเลือดของมอนก็จะเป็น สองพัน ล้านนะครับแบบบอสเลยนะครับความเร็วเราเพิ่มเป็นสามก็แล้วกันนะครับและก็ทีมงานโรเจอร์นะครับนี่ max ไปเป็นที่เรียบร้อยทุกๆตัวนะครับน้องบูมนี่นิ้วเกือบขาดกันเลยนะครับคนนู้นนะครับแล้วก็มี หนวดขาวอยู่ด้วยนะผมค่อยมาทำในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่ม spawn กันเลยดีกว่านะครับผมนี่ยืนหน้าหรากันอยู่ทุกคนเลยโอเคห้า สี่ สาม สอง action เอามาเลยสิบตัวสิบเอ็ด สิบสองแล้วนะครับมา นั่นไงฮะ เริ่มประจันบานกันแล้วนะครับผมถ้าสองพันล้านแล้วเรายังรอดอยู่นะครับแสดงว่าเจ้าโรเจอร์ตัวนี้สอบผ่านนะครับมันมาถึงครึ่งทางแล้วนะฮะตัวนี้และเลือดของมันก็มาถึงครึ่งทางด้วยชอบ skill ของมันมากนะครับสวยงามมากไหนลองเปิดแบบสุดดูสิ ปั๊บเป็นไง ฮึบอ้าอ้าคอมกูคอมกูเดี๋ยวเออเออคอมกูคอมกูชิบหายชิบหายแล้วชิบหาย <laughs> ไม่น่าเปิดเลยกู โอ้โหดีว่ารอดได้เรียบร้อยฮะโรเจอร์สอบผ่านนะครับและพี่โรเจอร์ของเราก็สอบผ่านแบบฉลุยกันเลยล่ะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดกวยถอดซ่องทุงแหละนี่และเรื่องราวของ All Star Tower Defense The Series มหากาพย์รวมทีมอนิเมะเกียนในคลิปนี้ก็ได้จบลงและรอติดตามคลิปใหม่ได้เร็วๆนี้ไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ All Star Tower Defense The Series มหากาพย์รวมทีมอนิเมะเกียนในคลิปนี้นะครับก็ห่างหายจาก All Star ไปเป็นหลายๆเดือนกันเลยนะผมเพราะว่าไม่ค่อยมีอารมณ์เล่นสักเท่าไหร่นะครับมัวไปติด Blox Fruits กันอยู่นะครับผม <laughs> ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆล่ะผมชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวีเดสวัสดีไปละจุ๊บๆ